ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่เพจ Superdoc Yo นะครับครบ 100,000 Subscribe มีผู้ติดตามครบ 100,000 คน คนมันชอบมาบอกผมนะทำคลิป 3 นาทีทำคลิป 10 นาทีทำคลิป 20 นาทีทำคลิป 40 นาที ผมทำแทบตายนะร้องแทบตายไปฝึกเข้าสตูดิโอแทบตาย บางทีเราตื่นขึ้นมานะ เรากลัวนะว่าเฮ้ยความ fame ของเราเนี่ยความ famous ของเราเนี่ยมันจะหายไป เดี๋ยวผมมายืนหน้าคลินิกแล้วก็ปาใส่หน้าผมก็เลย โย่โย่โย่วันนี้ต้อง3โย่เพราะวันนี้เหมือนชนะอะไรบางอย่างในชีวิต
ชนะอะไรมาครับหมอ
ก็วันนี้นะครับเป็นวันที่เพจ Superdoc Yo นะครับครบ 100,000 Subscribe มีผู้ติดตามครบ 100,000 คนแล้วนะครับภายในระยะเวลาแค่1 เดือนครึ่งนะครับ ย่า ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าคุณหมอสุนิลเนี่ยเป็นคนชอบใส่ของดีใช้ของดีใช้ของเท่เพราะฉะนั้นกว่าที่ผมจะดีไซน์ hoodie ตัวนี้ออกมาได้เนี่ยใช้เวลาเกือบปีนะครับตอนนี้เรามีสีดำแล้วก็เรามีสีขาวนะครับใส่สบายนะครับแล้วก็ใส่ได้ทั้งอุณหภูมิประเทศไทยแล้วก็อุณหภูมิต่างประเทศก็ใส่ได้สบายใครก็ช่างที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ Line ID @superdoc นะครับติดต่อที่ไหนนะครับ Line ID @superdoc นะครับโปรโมชั่นอะไรมีหมดทุกอย่างอยู่ตรงนั้นติดต่อเข้ามาเลยนะครับเยี่ยม
หมอมีอะไรอยากจะสอนคนอื่นๆที่ทำ YouTube ไหมว่าต้องทำยังไง
การจะทำ YouTube นะครับ 1 ต้องทำจากใจ คอนเทนต์คุณเนี่ยต้องมาจากใจ และมันไม่ใช่คลิป คนมันชอบมาบอกผมนะทำคลิป 3 นาทีทำคลิป 10 นาทีทำคลิป 20 นาทีทำคลิป 40 นาที ผมไม่สนใครสักอย่างเลย แล้วพอผมทำมันขึ้นมาเนี่ยนะ มันลึกซึ้ง แล้วมันแสดงให้สิ่งหลาย ๆ อย่างที่คนไม่เคยเห็นในประเทศไทย ว่ามันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ มันมีคอนเทนต์อย่างนี้ด้วยเหรอ คอนเทนต์มันน่าติดตามนะ เพลงเพราะๆเอามาปล่อยบ้างนะ ผมมีความตั้งใจว่าผมจะทำเพลงให้ได้ 3 เดือนสักเพลงหนึ่งเนี่ยนะ แต่คุณเชื่อไหมผมเหนื่อยไหมผมเหนื่อยมากเลยนะ เดี๋ยวนี้เนี่ยนะผมต้องตื่น8 โมงเช้าไปจนถึงบ่ายโมงผมไปอัดคลิปอัดรายการอะไรเสร็จปุ๊บผมกลับมาทำฟันถึง1 ทุ่มเสร็จปุ๊บผมต้องออกงานอีเวนต์ถึง5 ทุ่มคุณคิดดูว่าโอ้โหหมอสุนิลนี่ไม่ใช่แบบคิดว่าสบายนะเหนื่อยเหมือนกันนะครับทำ YouTube เนี่ย
คุณหมอครับ เมื่อกี้คุณหมอพูดมาเนี่ยยอดมากเลย ทุกคนเนี่ยเห็นคุณหมอเป็นไอดอลคุณหมอบอกว่าคุณหมอทำเพลงด้วย เพลงล่าสุดที่ปล่อยไปเนี่ย Superdoc เชียงรายใช่ไหมครับกี่วิวแล้วนะครับคุณหมอ
ผมทำแทบตายนะร้องแทบตายไปฝึกเข้าสตูดิโอแทบตายตอนนี้ได้แค่ 200,000 วิวนะครับแต่ผมมั่นใจว่าคนที่เป็นคนเจียงไฮ้นะครับใครกระจ้างที่เป็นเพื่อนหมอคนเจียงไฮ้คนเหนือนะฮะที่ฮักหมอสุนิลอันนี้มันเป็นเพลงของคนตั้งเหนือถ้าสู่เขาเข้ามาช่วยหมอสุนิลทำเพื่อหมอสุนิลคือได้ล้านวิวเร็วๆเนี่ยนะหมอสุนิลจะดีใจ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 สุดๆๆ
และหมอสุนิลจะไปน่านหมอสุนิลจะไปสุโขทัยหมอสุนิลจะไปเชียงใหม่หมอสุนิลจะไปลำปางหมอสุนิลจะไปพะเยาหมอสุนิลจะไปแม่สายหมอสุนิลจะไปดอยฮ่องเต้หมอสุนิลจะไปดอยเต่า
หมอสุนิลจะไปตุกตี้เลยไปฮ้องเพลงขึ้นสู่เขาฟ้า
ที่คุณหมอพูดขึ้นมาคุณหมอมาจากเชียงราย
ถูกต้องครับ
ถามหน่อยคุณหมออาหารเหนือที่อร่อยที่สุด
อาหารเหนือที่อร่อยที่สุดลาบหมูคั่วครับและตอนนี้คุณหมอสุนิลร้านโปรดของคุณหมอสุนิลร้านแทมมารินนะครับ
มันมีตั้งอาหารเหนือมันมีตั้งอาหารไทยมันมีดนตรีฟัง
ที่ผมชอบก็คือว่าร้านแทมมารินนี่นะอยู่ใจกลางเมืองอยู่ใกล้โรงพยาบาลแล้วก็เขาไปแกล้งกินข้าวกินอาหารดื่มตรงนั้นนั่นก็ครับเสร็จปุ๊บเขาขึ้นไปฮ้องเพลงได้นักฮ้องเขามีหลายวงเพราะฉะนั้นเจียงไฮ้ตอนนี้ร้านแทมมารินสุดยอดครับ
แล้วสาวเจียงไฮ้สวยไหม
สาวเจียงไฮ้สวยอยู่แล้วสิครับคุณหมอสุนิลมาได้พอแล้วนะครับคุณหมอสุนิลไปกับภรรยาไม่ได้พอสาวเจียงไฮ้แล้วครับพอมาได้แล้วครับอู้ดูมาได้แล้วครับพอมาได้แล้วครับหมดซิทแล้วครับสาวเจียงไฮ้ฮักเป็นน้องสาวฮักเป็นพี่สาว
คุณหมอแล้วนอกจากอู้กำเมืองเนี่ยอู้ภาษาอีสานได้ด้วยไหม
อู้ได้กับไส้กรอกอีสาน
<laughs> คุณหมอครับแนะนำอาหารอินเดียให้ผู้ชมคนที่ยังไม่เคยลองอาหารอินเดียและอยากจะลองครั้งแรกต้องไปกินอะไร
คนที่อยากจะกินอาหารอินเดียแล้วก็อยากจะลองชิมครั้งแรกนะครับผมแนะนำให้กิน butter chicken กับนานนะฮะคล้ายๆกับพะแนงไก่กับแผ่นแป้งนะฮะคุณก็จะเริ่มค่อยๆชิมไปเรื่อยๆแล้วคุณก็จะติดใจ
คุณหมอแล้วได้ยินมาเนี่ยคุณหมอไม่ได้มี FC แค่ในเมืองไทยนะตอนนี้คุณหมอรู้สึกยังไงตอนนี้ไปสนามบินเนี่ยนายตำรวจยังต้องเข้ามาทัก
ก็เป็นธรรมดาครับเป็นแค่ที่ประเทศไทยนะครับก็เป็นที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยเพราะว่านาย officer ที่เขาศุลกากรที่เขาตรวจกระเป๋าผมนะครับเจอของอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเขาถามว่าคุณเนี่ยเหรอ Superdoc ผมบอกว่าผมนี่แหละ Superdoc สุดท้ายมัน shake hand ผมมันกอดผมสวิตเซอร์แลนด์เขายังรักผมเลย
คุณหมอไหนๆเราเข้าเรื่องท่องเที่ยวเรื่องต่างประเทศเรื่องต่างจังหวัดทะเลกับภูเขาคุณหมอเลือกอะไร
ทะเลกับภูเขาผมเลือกอะไรใช่ไหมครับถ้าถามใจผมผมชอบทะเล
คุณหมอเคยนั่ง private jet ไหม
เคยครับ
คุณหมอครับคุณหมอเคยนั่งเรือยอชต์ไหม
โอ้ยนั่งจนเบื่อ
คุณหมอครับคุณหมอเคยนั่งรถตุกๆไหม
เคยครับ
ถามหน่อยครับตั้งแต่นั่งมาทุก transportation เนี่ยคุณหมอชอบแบบไหนที่สุด
ถามผมเหรอผมชอบรถตู้เอาผาด <laughs> ผมว่ารถตู้เอาผาดที่ผมใช้เนี่ยเป็นรถที่สบายที่สุด
คุณหมอครับไปต่างประเทศเนี่ยเราดูในคลิปของคุณหมอเนี่ยคุณหมอจะนั่ง first class ตลอดเลยมีเหตุผลไหมที่ต้องยอมจ่าย first class และไม่นั่ง economy
โอ้ยผมเป็นคนบินฟรีครับถ้าคุณรู้จักผมจริงๆแล้วนะครับผมเป็นคนไม่เคยจ่ายเงินค่าตั๋วเครื่องบินเลยคุณอยากจะรู้ไหมว่าเพราะยังไงคุณหมอสุมินถึงบินฟรีได้ยังไม่บอกตรงนี้จะไปบอกเอาไว้ ในคอมเมนต์กับคำตอบครับ
ต้องทำยังไงต้องกดไลค์กด subscribe
แน่นอนสิครับคุณก็ต้องกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กดอะไรก็กดไปให้หมดนะครับแต่สำคัญที่สุดต้องกด subscribe ช่อง Superdoc Yo นะครับ
เห็นคุณหมอพูดว่าลูกๆไปเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์คุณหมอได้มีโอกาสไปเรียนที่ต่างประเทศด้วยไหม
มีครับผมก็ได้มีโอกาสไปเรียนที่อินเดียนะครับตอนสมัยเด็กๆนะครับไปเรียนแบบยากจนนะครับผมเคยโมโหเควินครั้งหนึ่งจะจับมันส่งมันไปเรียนที่นั่นดัดสันดานสุดท้ายก็มันร้องไห้ก็เลยไม่ได้ส่งมันไป
คุณหมอบอกว่าคุณหมอทำฟันเปิดคลินิกมาแล้ว 14-15 ปีเนี่ย คุณหมอเจอคนไข้แปลกที่สุดแบบไหน
เจอคนไข้แปลกที่สุดเหรอ
ใช่
โอ้โหมันมีสารพัดนะฮะมันเหมือนเราไปกินร้านอาหารใช่ไหมครับเราก็จะเจอคนที่แบบว่ามากินขนมปังฟรีนะฮะเมื่อวานเพื่อนเล่าให้ฟังเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นเดินหนีออกไปเลยของคุณหมอสุนิลก็เคยมีครั้งหนึ่งนะครับมีคนไข้มาทำครอบฟันคราวนี้เขาก็เป็นคนไข้เก่าแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหมอก็เดี๋ยวค่อยเก็บตังค์ก็ได้นะผมก็บอกโอ้ยอย่าไปซีเรียสผู้ช่วยก็บอกว่าเฮ้ยจะใส่ฟันแล้วนะยังไม่เก็บตังค์เหรอผมบอกเขาใส่ฟันเสร็จปุ๊บเขาวิ่งหนีออกจากคลินิกเลยครับวิ่งแบบวิ่งสุด speed ไปเลยผมก็บอกเขาว่าช่างเขาไปเถอะปล่อยเขาไป
โอเคคุณหมอครับแล้วเห็นคุณหมอเล่าเรื่องการทำฟันเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมีคุณหมอเป็นไอดอลและอยากจะเป็นทันตแพทย์เหมือนกันคุณหมอลองอธิบายหน่อยได้ไหมว่าเรียนทันตแพทย์เนี่ยเป็นยังไง
การเรียนทันตแพทย์นะฮะผมจะบอกได้เลยนะครับว่าเหนื่อยหนักทุกคนก็จะมาบ่นว่าอาจารย์ดุนะฮะอาจารย์โหดผมจะบอกทุกคนเลยว่าเขามีเหตุผลในความเป็นความโหดของเขาเพราะว่าวันนี้เนี่ยถ้าเขาไม่โหดกับคุณเนี่ยวันหลังเวลาคุณจบมาเนี่ยถ้าคุณทำงานช่วยๆให้คนไข้เนี่ยคุณก็จะโดนคนไข้ด่าแต่ถ้าวันนี้เขาโหดกับคุณแล้วงานคุณเนี้ยจบออกมาคุณจบมามีใครตรวจงานคุณเปล่าไม่มีตัวคุณเองเพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่ได้จะอยู่ตรวจงานคุณแล้วนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นการเรียนทันตแพทย์เนี่ยอย่าไปต่อว่าว่าอาจารย์มันดุอาจารย์มันโหดอาจารย์มันด่าอาจารย์มันอะไรเพราะอาจารย์ต้องการสอนให้คุณเนี่ยรู้ว่าความลำบากคืออะไรและเวลาคุณมาเจอคนไข้เนี่ยคุณจะได้สู้เขาได้คุณหมอสุนิลก็โอ้ยผมเจอใหม่ๆตอนเข้ามชใหม่ๆเฮ้ยบังทำไมมาในห้างทำไมมึงไม่ไปขายผ้ามึงมาเรียนหมอฟันทำไมไอเราก็ช้ำใจนะเราพ่อแม่เราอุตส่าห์ส่งมาเรียนหมอและอาจารย์จะส่งเรากลับไปขายผ้าเขาทดสอบเราเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาสร้างให้เราแข็งแกร่งเพื่อที่จะยืนด้วยลำแข้งลำขาของเราได้ครับ
คุณหมอมีความคิดอยากเป็นอาจารย์บ้างไหม
อยากเป็นครับผมมีความคิดอยากเป็นอาจารย์แล้วก็อยากจะไปให้ความรู้นักศึกษาในสิ่งที่ผมมีอาจจะเป็นวิชาทางด้านการใส่ฟันครอบฟันเซรามิกแบบสวยๆเนี่ยแหละเขาทำกันยังไงต้องมาถามคุณหมอสุนิลดูเดี๋ยวคุณหมอสุนิลจะบอกจะสอนให้นะครับโอ้ยแต่ทุกวันนี้ก็มีน้องๆเยอะแยะ message มาหาทางอินสตาแกรมทางอะไรคุณหมอขาคุณหมอช่วยหนูหน่อยเคสนู้นเคสนี้เคสนี้แก้ไขอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้ผมก็ช่วยเต็มที่ครับดูแลทุกคนครับ
คุณหมอครับไหนๆเราเข้ามาเรื่องนี้แล้วเนี่ยคุณหมอเป็นแบบนี้เป็นคุณหมอที่ไว้หนวดไว้เครารอยสักเต็มตัวคุณหมอขอถามตรงๆเลยรอยสักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิชาอาชีพทันตกรรมหรืออื่นๆเนี่ยรอยสักกับหนวดเนี่ยมีผลต่อการทำฟันของคุณหมอไหม
ผมถามนิดนึงเถอะเวลาพวกคุณเรียนอยู่ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 เนี่ยนะคุณก็จะกลับมาถามป๊าครูสั่งให้ตัดผมอีกแล้วตัดเกรียนตัดเกรียนตัดเกรียนไอ้ผมเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการเรียนยังไงถูกต้องไหมคราวนี้หมอฟันเนี่ยคนมาถามนี่ไอ้หนวดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการทำฟันยังไงคราวนี้ผมทำคนไข้ต่างชาติซะเยอะถ้าผมหน้าเด็กๆหน้าตี๋ๆหน้าเกรียนๆอะไรอย่างเงี้ยผมสั้นๆอย่างเงี้ยเขาก็จะหาผมว่าผมเป็นนักศึกษาทันตแพทย์หรือแพทย์ฝึกหัดเขาจะไม่เชื่ออย่างเนี้ยเขาดูว่ามันเป็นมาตรอาจารย์ความเชื่อถือมันเยอะอย่างวันนี้เนี่ยผมทำเคสไปให้หม หมอรุ่นน้องเขาบอกมึงส่งเด็กมาทำฟันให้กูนั่นแหละครับคือความคิดของฝรั่งมันไม่เหมือนคนไทยแต่คนไทยเราตอนนี้เริ่ม accept look ของคุณหมอสุนิลแล้วว่าเอ้ยจะเอาลุคนี้แหละหลายคนเดี๋ยวนี้เริ่มไว้หนวดไว้เขานะครับโทรมาถามผมด้วยซ้ำไปว่ามียาปลูกหนวดไหมผมก็บอกว่าผมไม่มีผมไม่ได้ใช้ยาปลูกหนวดวันไหนผมขายยาปลูกหนวดแล้วเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ
คุณหมอครับถามคำถามหนึ่งหลายๆคนต้องสงสัยจากคำตอบของคุณหมอเมื่อกี้คุณหมอไว้หนวดยาวขนาดนี้มันจะเข้าไปในปากคนไข้ไหม
ไม่เข้าครับคือทุกคนไม่รู้ว่าอันนี้เนี่ยคนที่เป็นทันตแพทย์ที่ถูกต้องจะรู้ว่าการทำฟันเนี่ยมันนั่งอยู่ตำแหน่งนี้แล้วเราก้มกันอยู่ตำแหน่งนี้เราอยู่ห่างกันเป็นครึ่งเมตรอ่ะมันจะไปเข้าในปากได้ยังไง
โอเค นอกจากนั้นเนี่ยคุณหมอตอนนี้เนี่ยถูกนับว่าเป็นดาราคนหนึ่งของเมืองไทยเลย แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังเป็นคนอินเดียคนแรกที่มีคนไทยทั่วประเทศรู้จักเยอะขนาดนี้ คุณหมอรู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึกดีใจครับผมรู้สึกปลื้มใจผมรู้สึกภูมิใจแต่สิ่งที่ผมได้มาเนี่ยมันมาด้วยภาระแบบความรับผิดชอบอันมโหฬารคือเราต้องเมนเทนมันให้ได้อะบางทีเราตื่นขึ้นมานะเรากลัวนะว่าเฮ้ยความเฟมของเราเนี่ยความเฟมัสของเราเนี่ยมันจะหายไป
คุณหมอครับ นอกจากนี้เนี่ยอยากจะถามประวัติของคุณหมอช่วงวัยรุ่นช่วงมหาลัยก่อนที่คุณหมอจะมาเป็นหมอฟันเนี่ยหลายๆคุณหมอเคยออกมาพูดว่าคุณหมอต้องฮัสเซิลมากมาย คุณหมอเนี่ยทำอาชีพอะไรมาแล้วบ้างก่อนจะมาเป็นทันตแพทย์
ก่อนจะมาเป็นทันตแพทย์เหรอฮะแน่นอนขายผ้านะครับ
ขายผ้าเสร็จปุ๊บก็มีขายถั่ว ขายข้าวผัด ขายแกงไก่นะฮะ ขายเสื้อผ้านะคะเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะครับ
แล้วก็เล่นหุ้นนิดหน่อยแต่ก็เสียเงินไปหมด
ถามหน่อยครับ ตอนนั้นเนี่ยคุณหมอเริ่มจากทำธุรกิจพวกนี้เนี่ยรายได้ช่วงนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็อยู่ตัวฮะพออยู่ได้ก็ผมเป็นคนที่มีชีวิตสบายตลอดฮะมีเงินน้อยผมก็อยู่สบายไม่เคยมีคำว่าไม่สบายมีกินมีใช้ถึงแม้จะกินเหล้าสมัยก่อนขวด200กว่าบาทก็มีกินทุกคืนอ่ะครับ
คุณหมอมีคำแนะนำให้วัยรุ่นสร้างตัวไหม
ความซื่อสัตย์ฮะความตรงต่อเวลาความตั้งใจความรับผิดชอบในการทำงานถ้าคุณโฟกัสในสิ่งที่คุณทำเนี่ยจับสิ่งเดียวแล้วเอาให้มันอยู่แล้วเอาให้มันดีแค่นี้แหละคุณก็รอดตัวแล้ว
คุณหมอครับชอบดาราคนไหนมากที่สุดในไทย
ดาราที่ชอบตอนนี้นะครับชอบณเดชน์
คุณหมอครับหยุดสังเกตไม่ได้เลยเนี่ยนวมที่คุณหมอตั้งไว้ข้างๆเนี่ยมีลายเซ็นอยู่ไม่ทราบว่าเป็นของใครครับ
เอ้ยของอาจารย์ผมเองอาจารย์บัวขาวคือผมตอนนี้เนี่ยไปตรงไหนผมจะพกไว้เป็นนำโชคนะฮะเพราะว่าวันที่2เมษายนเนี่ยผมจะขึ้นชกไฟท์ไอดอลนะครับกับก้องธรณีพยัคฆ์อรุณผมจะมีอาจารย์เขาทรายกาแล็กซี่เป็นพี่เลี้ยงก็จะเป็นแมตช์คู่เดียวที่มีดารา4คนอยู่บนเวทีนะครับวันนั้นดารา4คน9แมตช์นะครับแต่แมตช์นี้มีดารา4คนรับรองชกกันสนั่นหวั่นไหวและผมมั่นใจว่าผมจะน็อกพี่ก้องธรณีพยัคฆ์อรุณลงได้แบบเต็มสบายสบายเลยครับพรุ่งนี้เป็นต้นไปผมเข้ายิมเฟสเต็มที่นะครับแล้วผมจะน็อกพี่เขาให้ดู
คุณหมอครับพูดถึงเรื่องน็อกเนี่ยคุณหมอ train มานานแค่ไหนแล้วเพื่อ fight ครั้งนี้
ไฟครั้งนี้นะครับ train มาเต็มที่นะครับ8เดือนนะครับแล้วก็มีเบรกไปช่วง 2-3 อาทิตย์ที่แล้วเพราะว่าปาร์ตี้เยอะหน่อยนะครับตอนนี้ขอกลับมาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวกลับมาฟิตเปรี้ยเหมือนเดิมนะครับกล้ามเนื้อยังอยู่ครบนะครับท้องยังแน่นโป๊ะอยู่เลยครับ
คุณหมอคิดว่าตั้งแต่ปาร์ตี้มาเนี่ยจนถึงวันนี้คุณหมอเทแชมเปญมาแล้วกี่ขวด
เกิน 3,000 ขวดฮะ
ขอเหตุผลของคุณหมออีกรอบได้ไหมครับของการเทแชมเปญ
คือการเทแชมเปญเนี่ยนะมันเป็นสิทธิ์ของผมนะฮะหนึ่งก็คือว่าผมเป็นคนที่แอนตี้การดื่มแอลกอฮอล์ผมไม่ชอบการดื่มแอลกอฮอล์ตัวผมเองเนี่ยกระเพาะผมถูกตัดจากโค้กไซส์โค้กขวดลิตรเหลือแค่ขวดลิโพถ้าคุณดื่มไวน์4ขวดเท่ากับผมดื่มไวน์2แก้วคุณคิดเอาเองแล้วกันเพราะฉะนั้นผมก็น้อยใจเพื่อนฝูงเหมือนกันเพราะว่าผมต้องได้หารบิลเท่ากันผมก็เลยตัดปัญหาเปิดแชมเปญและเททิ้งมันจะได้หารเท่าๆกัน
ถ้าเข้าไปเจอคุณหมอเนี่ยขอถ่ายรูปได้ไหมครับ
ได้ครับ
คุณหมอครับนอกจากนี้เนี่ยเห็นคุณหมอมีผลิตภัณฑ์มากมายเลยเคยเล่ามาว่ายาสีฟันของคุณหมอเนี่ยคุณหมอคิดค้นนานมากพอทราบได้ไหมรายละเอียดของการคิดค้นช่วงนั้น
คือยาสีฟันเนี่ยมันเป็นการทดลองไปทดลองมาเนี่ยมันใช้ระยะเวลาประมาณ5ปีจากที่ผมเดินทางไปต่างประเทศนะฮะแล้วก็ผมก็ทำยาสีฟันขึ้นมาสูตรแรกของผมเนี่ยเป็นสูตรที่มี gold scrub แล้วก็ charcoal แล้วก็ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะฮะตอนนี้ก็มาสูตรใหม่สูตรป้องกันกลิ่นปากสำหรับคนปากเหม็นไปลองใช้ดูถ้าใช้ไม่ดีก็มาเดี๋ยวผมมายืนหน้าคลินิกแล้วก็ปาใส่หน้าผมก็แล้วกัน
คุณหมอครับคุณหมอเนี่ยมีแฟนคลับมากมายเต็มไปหมดคุณหมอจำแฟนคลับคนไหนได้เป็นพิเศษไหม
เอาเป็นว่าคนแรกไหมคนแรกที่ตอบมาหาผมเขาเป็นเด็กเล็กนะเด็กกระเปียกเดียวนะเขาชื่อวรุณโซนี่มาจากเชียงใหม่เด็กคนนี้แหละฮะ FC คนแรกแรกๆของผมเลยและจะมีเด็กผู้ชายอีกคนนึงสองคนที่ผมจำชื่อมีเด็กผู้หญิงด้วยชื่อมันต้องเข้าไปดูในแชทใน Instagram มันถึงจะจำได้
อันนี้เนี่ยคนถามมาเยอะแล้วแหละว่ารอยสักคุณหมอเต็มไปหมดเลยเนี่ยจากใจชอบรอยสักไหนมากที่สุด
ผมชอบรอยสักผมชอบสองรอยสักอันนึงก็คือชื่อภรรยาผมนะครับและอีกอันนึงก็คือชื่อลูกชายกับชื่อลูกสาวผมนะครับก็สองรอยสักที่ผมชอบมากที่สุดครับ
นอกจากนี้เนี่ยเห็นบนกำไลข้อมือของคุณหมอนี่วิบวับเต็มไปหมดเลยเร็วๆนี้จะมีของ Superdoc ออกมาด้วยไหมครับ
Superdoc ก็คงมีแค่ wristband นะครับคงมีทำอะไรง่ายๆเพราะว่าอะไรที่มันอยู่บนมือเนี่ยเรามักจะถอดแล้วก็แจกเป็นของขวัญนะครับ
ตอนนี้เนี่ยคุณหมอเริ่มดังละสปอนเซอร์แรกของคุณหมอที่เข้ามาคือใคร
สปอนเซอร์แรกนะครับถ้าคุณจะถามผมนะครับเป็นอะไรที่มันไม่ได้ใหญ่มากเป็นอะไรที่มันเล็กมากแล้วก็พอดีเจ้าของบริษัทเนี่ยฮะเขาเป็น FC ของ Superdoc นะฮะแล้วก็เขาก็จัดไอติมมาให้ผมชื่อไอติมไผ่ทองเป็นไอติมที่ทำในประเทศไทยนะครับเรามีทำคลิปเดี๋ยวเราจะเปิดเผยคลิปนั้นด้วยตอนนี้ใครก็ช่างนะครับถ้าอยากจะติดต่อรายการโฆษณาของคุณหมอสุนิลนะครับ Line ID @superdoc นะครับ Line ID @superdoc นะครับติดต่อได้เลยนะครับ
คุณหมอครับทำไมคนดูเนี่ยต้องมาเลือกดูช่องของคุณหมอช่องของคุณหมอต่างจากช่องคนอื่นยังไง
ช่องผมมีสาระผมไม่มีความซีซัวตลกไร้สาระเนี่ยไม่มีถ้าจะตลกมันก็ต้องมีตลกมีสาระแล้วก็ผมมีคอนเทนต์ผู้คนยังไม่เคยเห็นยังไม่เคยชมนะฮะผมมีคอนเทนต์ที่มันบ้าเลือดอาจจะเป็นในแง่ของปาร์ตี้ที่มันสุดเหวี่ยงนะครับบางคนเขาบอกเฮ้ย มีปาร์ตี้อย่างนี้ได้เหรอ
มีการเที่ยวอย่างนี้ด้วยเหรอ มีการไปกินร้านอาหารอย่างนี้ด้วยเหรอ มีการ enjoy กันขนาดนี้เหรอ
และที่สำคัญที่สุดคอนเทนต์ของผมนะครับมันเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับ Family ผมภรรยาแล้วก็ลูก2คนแล้วก็เพื่อนเพื่อนลูกนั่นแหละครับทำให้ผมแตกต่างคือความเป็น Family Man นะครับ
ชอบในความเป็น Family Channel มาก ขอถามคำถามหนึ่งครับ เวลามาดามโกรธน่ากลัวไหมครับ
ไม่เคยโกรธอ่ะจะมาโกรธอะไรกับผม
คุณหมอมีอะไรอยากจะฝากถึงทุกๆคนบ้างครับ
สิ่งที่ผมอยากจะฝากถึงทุกๆคนแฟนคลับของทุกๆคนนะครับว่าการที่เราทำ YouTube เนี่ยนะครับเราก็ต้องการรางวัลการที่คุณจะให้รางวัลผมนะครับหรือเพื่อนๆผมเนี่ยฮะก็คือการกดติดตามหรือกดคำว่า subscribe นั่นคือการให้รางวัลเมื่อเราได้รางวัลเนี่ยเราจะมีกระจิตกระใจในการทำงานเมื่อเราได้คอมเมนต์ที่ดีเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึก คนนี้น่ารักแฮะคนนี้ดูเขียนดีมากเลยทีมงาน message ไปขอที่อยู่เขาหน่อยสิเดี๋ยวส่งของขวัญไปให้นั่นคือจากคอมเมนต์ที่คุณจะได้จากกดไลค์นี่ก็คือโอเคชอบฉันชอบคุณนะมันจะมีคำว่าชอบมันจะมีคำว่าคุณอะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลกับคุณได้ให้รางวัลคนทำรายการคุณหมอสุนิลขอเป็นคนที่บอกว่าคุณทำอะไรก็ช่างนะครับณตอนนี้ผมต้องการให้คุณกดติดตามผมไว้ให้คน follow ผมเยอะๆๆๆขึ้นไอ้เรื่องของที่มันจะแจกเนี่ยนะขี้ปะติ๋วใครก็แจกได้ผมเวลาผมแจกเนี่ยพวกคุณก็รู้ผมแจกแบบสนั่นหวั่นไหวฟ้าถล่มท้องฟ้าระเบิด แจกจริงๆโย่